คือรีวิวของขวัญหลังจบ mini fan meeting อิจิ ที่มอบให้มิจิทุกคนนะครับ กล่องใหญ่มาก ครึ่งครึ่ง box ใหญ่มาก ว้าว ขนม จุสน้ำผลไม้ แทบัก ผลไม้ควายนะ มาจิมัก แซนด์วิช แซนด์วิช and coffee ว้าว อินสตา น่าจะเป็นร้าน สุดจริง แพบัก สี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ นี่คือทั้งหมดที่ นี่คือไม่ทั้งหมดนะ ไม่ทั้งหมดนะที่อิจิให้ เพราะให้ทุกวัน ให้ทุกวันเลยอะที่อัดรายการอะสุดยอดมาก แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ บาย